ก็มีชุดแต่งแรงนะครับสำหรับสายเวฟนะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันไปดูกันครับ มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ เป็นเสื้อสูบแต่งนะครับ เป็นของเวฟ125นะครับ ก็มีเวฟ125 RSI เลยนะครับผมเป็นลูกสูบ 57 มิลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อสำเร็จรูปเลยพร้อมลูกมาเลยนะครับ อันนี้มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ มีสลักมีแหวนนะครับ แล้วก็มีปลักเกนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ซีลวาล์วให้ด้วยนะครับ เนื้องานก็สวยๆเลยนะครับ หัวลูกสูบหัวนูนช่วยในเรื่องกำลังอัดได้กำลังอัดดีนะครับ ทำให้รถแรงขึ้นนะครับมานะครับเป็นเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกเก่านะครับเวฟ 110i New KWB นะครับ เป็นเสื้อพร้อมลูกสำเร็จรูปนะครับลูก 53 มิลนะครับผมของเวฟ 110i นะครับหรือดีม 110i ตัวนี้เครื่องตัวเดียวกันใช้กันได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีแถมมาก็มีแหวนกิ๊บล็อกสลัก ลูกสูบให้ด้วยนะครับ ลูก 53 มิลก็ใส่กับฝาเดิมได้เลยนะครับผมก็สามารถปรับ